สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์ครับ
Sorry ass D J.
ครับ จากที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube มาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการขายอาหารออนไลน์กันเข้ามาเยอะนะครับ บางทีผมตอบได้ไม่หมดวันนี้นะครับ วันนี้ผมจึงทำเปิดเพจ เปิดเพจใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่ากู้ซุปเปอร์เนี่ยแหละครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจนะครับ แล้วก็สามารถ inbox ทักแชทถาม จะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็ถามรายละเอียดได้เยอะขึ้นครับ จะได้ไม่ต้องเกรงใจเวลาคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะว่ามันจะเยอะนะสงสัยอะไรถามได้เลยผมเปิดช่องทางนี้ให้เพื่อนๆ เอาไว้สอบถามปัญหาหรือพูดคุยกันในอนาคตถ้ามีเพื่อนๆเข้ามาดูเยอะ เข้ามาติดตามเพจเยอะ ผมก็จะอาจจะทำไลฟ์สดตอบปัญหาสดๆเลย หรืออาจจะมีการสตรีมมิ่งหรือว่าลงในเพจเนี้ยของเราให้มีฐานมีกลุ่ม เพื่อเพื่อนๆแต่ละคนที่ขายอาหารตามหน้าร้านต่างๆ เข้ามาแชร์รูปมาแชร์ประสบการณ์ มาโพสต์กันปัญหาแบบไหนอะไร ปรึกษากันเป็นกลุ่มสำหรับคนขายอาหารออนไลน์นะครับ อย่างกลุ่มอื่นๆเขามีกันละกลุ่มไรเดอร์คนขับ food ขับ Grab อะไรอย่างนี้เรามีแต่เรายังไม่มีคนขายอาหารออนไลน์ วันนี้ผมจะเริ่ม ทำครั้งแรกนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามสาระดีๆ ความรู้ไม่มากไม่น้อยจากผมเท่าที่ผมมี ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ดีกว่านะครับ เอาไว้เพื่อนๆกดและเพื่อเข้าไป กดถูกใจหรือติดตามที่เพจของผมกู้ซูเปอร์ได้เลยนะครับ ส่วน ในเพจนะครับผมก็จะค่อยๆไล่ลงคลิปวิดีโอที่ผมทำไปใน YouTube ค่อยๆไล่ลงไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับ การขายอาหารออนไลน์ หรือการขายของออนไลน์ที่สามารถใครๆก็ทำได้นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ครับ โอเค เอาไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย